สวัสดีครับ นี่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ อีกไม่กี่วันเราก็จะเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก กันแล้ว ถ้าปีที่ผ่านมาเนี่ย เอ ไอ เป็นเหมือนดาวรุ่งพุ่งแรงที่ทุกคนพูดถึงกัน เป็นเทคโนโลยีที่แบบว้าวมาก น่าตื่นเต้นเต็มไปด้วยศักยภาพ แต่ก็อาจจะยังมีความห่ำๆอยู่บ้าง ปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ดูเหมือนว่า เอ ไอ จะถูกบอกให้โตเป็นผู้ใหญ่ได้แล้วนะครับ เหมือนกับว่าช่วงเวลาปาร์ตี้มันจบลงแล้ว ถึงเวลาต้องหางานทำจริง ๆ จังๆ แล้วก็เริ่มรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง วันนี้เราเลยจะมาลองย่อยบทวิเคราะห์จากหลายแหล่งข้อมูลเลยครับ มีทั้งจากบริษัทที่ปรึกษาอย่าง Forrester AlixPartners
Gartner ก็ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Gartner ด้วย แล้วก็สื่อเทคโนโลยีต่างๆ อีกเพียบเลย เพื่อมาดูกันว่าภาพรวมของปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเขามองกันว่าเส้นทางการเติบโตของ เอ ไอ ในโลกธุรกิจมันจะเป็นยังไง อะไรคือความท้าทายที่รออยู่ และองค์กรต้องปรับตัวกันยกใหญ่แค่ไหน
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ เรื่องการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ของ เอ ไอ เนี่ย เพราะมันสะท้อนภาพรวมที่เราจะคุยกันวันนี้ได้ดีจริง ๆ ซึ่งเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญใน สี่ ด้านหลักๆ ที่เหมือนเป็นบททดสอบความเป็นผู้ใหญ่เลยค่ะ หนึ่ง ก็คือการเปลี่ยนจากการทดลองสนุกๆ ไปสู่การทำงานที่ต้องวัดผลได้จริงหรือ ROI สอง คือการต้องมีความรับผิดชอบ แล้วก็ถูกกำกับดูแลอย่างเข้มงวด สาม คือการปรับโครงสร้างองค์กรให้รองรับบทบาทใหม่ๆ และสุดท้าย ภูมิทัศน์ทางเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่บททดสอบแรกเลย การต้องพิสูจน์ตัวเอง ดูเหมือนว่า ยุคของการทำโปรเจกต์นำร่องเล็ก ๆ น้อยๆ หรือที่เรียกกันว่า pilot phase เนี่ยกำลังจะหมดเวลาลงแล้วจริง
ใช่เลยค่ะ องค์กรต่างๆ ที่ลงทุนไปเยอะในช่วงปีที่ผ่านมา ตอนนี้เริ่มถามหาผลตอบแทนที่จับต้องได้แล้ว บริษัทวิจัยอย่าง Forrester ถึงกับเรียกสถานการณ์นี้ว่า การแข่งขันไปสู่ความไว้วางใจและคุณค่าที่แท้จริง หรือ the race to trust and value ภาพที่เราจะเห็นจะไม่ใช่การนำเสนอที่ดูหวือหวาอีกต่อไป แต่จะเป็นภาพของคนทำงานที่สวมหมวกนิรภัย ลงมือปฏิบัติงานอย่างจริงจัง เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมค่ะ
ประเด็นเรื่องคุณค่าที่วัดผลได้นี่เอ่อน่าสนใจมากครับ เพราะมันไม่ได้อยู่แค่ในองค์กร แต่มันลามไปถึงวิธีที่นักลงทุนประเมินมูลค่าบริษัทเลย แหล่งข้อมูลจาก AlixPartners ชี้ว่า ต่อไปนี้นักลงทุนจะไม่มองแค่มูลค่าจากรายได้ประจำหรือ A R R multiples แบบเดิมๆแล้ว แต่จะเริ่มมองหาตัวชี้วัดที่ซับซ้อนขึ้นอย่างอัตราส่วนการใช้ประโยชน์จาก A I หรือ A I leverage ratios ซึ่งตัวนี้มันบอกอะไรเราครับ
มันบอกว่านักลงทุนอยากรู้ว่าคุณใช้ เอ ไอ ได้คุ้มค่าและสร้างความได้เปรียบได้จริงแค่ไหน ไม่ใช่แค่มีไว้ประดับบริษัทเฉยๆ ซึ่งแรงกดดันนี้มันก็มาจากฝั่งลูกค้าด้วยเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ลูกค้าเองก็เริ่มฉลาดขึ้น ไม่ได้เชื่อคำโฆษณาหรืองานเปิดตัวที่สวยหรูอีกต่อไปแล้ว พวกเขาต้องการหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่า เอ ไอ ที่ซื้อไปมันทำงานได้จริง และปลอดภัย
อ๋อ พอพูดถึงหลักฐานที่พิสูจน์ได้ มันเลยเกิดเป็นเทรนด์ที่เรียกว่า AI ที่พร้อมรับการตรวจสอบ หรือ Audit Ready AI ขึ้นมาใช่ไหมครับ ช่วยขยายความคำนี้หน่อยได้ไหมครับ ฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคจังเลย
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะคะ มันเหมือนกับการที่เราจะซื้ออาหารออร์แกนิก เราไม่ได้เชื่อแค่ฉลากที่แปะว่าออร์แกนิก แต่เราอยากเห็นใบรับรอง อยากรู้ว่าวัตถุดิบมาจากไหน มีกระบวนการผลิตยังไง
ครับครับ
สำหรับ AI ก็เหมือนกันเลยค่ะ องค์กรต่างๆ เริ่มเรียกร้องสิ่งที่เรียกว่าบัญชีแสดงรายการส่วนประกอบของโมเดล หรือ Model Bill of Materials ซึ่งมันก็คือฉลากโภชนาการของ AI นั่นแหละค่ะ ที่บอกหมดเลยว่า AI ตัวนี้ถูกฝึกมาจากข้อมูลอะไร ใช้อัลกอริทึมแบบไหน ผ่านการทดสอบอะไรมาบ้าง มันคือการเปลี่ยนจากยุคเชื่อผมสิ หรือ trust me ไปสู่ยุคแสดงให้ผมดู หรือ show me อย่างเต็มตัวเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ พอต้องมีฉลากที่แสดงส่วนประกอบทุกอย่างเพื่อสร้างความไว้วางใจ มันก็ต้องมีคนคอยตรวจสอบฉลากนั้นด้วย เรื่องมันก็เลยวิ่งตรงไปที่ประเด็นถัดไปก็คือ เรื่องธรรมาภิบาล หรือ governance โดยอัตโนมัติเลย
ถูกต้องค่ะ พอเรามีหลักฐานทุกอย่างอยู่ในมือแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วใครในองค์กรล่ะ ที่จะเป็นคนรับผิดชอบในการตรวจสอบสิ่งเหล่านี้ ใครจะเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ จู่ๆเราก็ตระหนักได้ว่าเราไม่สามารถซื้อ AI ที่น่าเชื่อถือได้จากชั้นวางสินค้า แต่เราต้องสร้างกรอบการทำงาน เพื่อรองรับมันภายในองค์กรของเราเอง และนี่แหละค่ะคือหัวใจของธรรมาภิบาล มันไม่ใช่แค่เรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นรากฐานสำคัญของทุกอย่างไปแล้ว
หมายความว่าธรรมาภิบาลกลายเป็นเรื่องของกลยุทธ์ ไม่ใช่แค่ฝ่ายกฎหมายหรือฝ่ายไอทีอีกต่อไปแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะตอนนี้ความเสี่ยงมันชัดเจนและน่ากลัวกว่าเดิมมาก มีการคาดการณ์ถึง agent AI ที่เจตนาดี แต่อาจสร้างความเสียหายให้กับการปฏิบัติงาน ลองนึกภาพ AI ที่คุมระบบโลจิสติกส์แล้วสั่งของผิดพลาดจนเกิดความเสียหายมหาศาลดูสิคะ
โห
หรือการที่ AI สร้างข้อมูลผิดๆ ที่เรียกว่า hallucinations จากที่เคยเป็นแค่ข้อบกพร่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ดูตลก ตอนนี้มันถูกมองว่าเป็นความเสี่ยงทางกฎหมายและความปลอดภัยระดับร้ายแรงแล้วค่ะ
แล้วก็มีแรงกดดันจากภายนอกด้วย โดยเฉพาะกฎหมายอย่าง EU AI Act ที่เริ่มมีผลบังคับใช้แล้ว ซึ่งบีบให้องค์กรต้องโปร่งใส ต้องมีการประเมินความเสี่ยง แถมบทลงโทษก็รุนแรงมากด้วย สิ่งนี้มันผลักดันให้บริษัทต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่า โครงสร้างพื้นฐานแห่งความไว้วางใจ หรือ Trust Infrastructure ขึ้นมาเองเลย
เรื่องนี้มันไปไกลถึงระดับคณะกรรมการบริหาร หรือ boardroom แล้วค่ะ ไม่ใช่เรื่องที่ฝ่าย ไอ ที จะคุยกันเองอีกต่อไป ผลสำรวจจาก Institute of Directors หรือ ไอ โอ ดี ยืนยันเลยว่า บอร์ดบริหารเริ่มเข้ามามีบทบาทในการกำกับดูแลโดยตรง มีการตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจขึ้นมาเพื่อดูแลเรื่อง เอ ไอ โดยเฉพาะ พวกเขาต้องการความมั่นใจว่าการนำ เอ ไอ มาใช้จะอยู่ภายใต้การควบคุมที่เหมาะสม เพื่อสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่าความสงบภายในท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำภายนอก
ก็คือความวุ่นวายของเทคโนโลยี เอ ไอ นั่นเอง
ใช่ค่ะ
พอความรับผิดชอบมันถูกยกระดับขึ้นมาถึงบอร์ดบริหาร โครงสร้างองค์กรก็ต้องปรับตามไปด้วยสินะครับ โดยเฉพาะตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง ผมเห็นว่ามีตำแหน่งใหม่เกิดขึ้นมาเลย
ใช่แล้วค่ะ เรากำลังจะเห็นบทบาทของประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านปัญญาประดิษฐ์ หรือ Chief เอ ไอ Officer ที่เรียกสั้นๆว่า CAIO กลายเป็นตำแหน่งมาตรฐานในระดับ C-Suite หรือผู้บริหารระดับสูงสุดค่ะ
แต่เอาจริง ๆ นะครับ ตำแหน่งนี้มันจะเป็นแค่ตำแหน่งเก๋ๆที่ตั้งขึ้นมาตามกระแส เพื่อให้ดูดีในข่าวหรือเปล่าครับ ผมนึกภาพเลยว่า CHIO หรือ ซี ที โอ เดิม อาจจะรู้สึกว่าเอ่อโดนบุกรุกพื้นที่ของตัวเองอยู่ บทบาทนี้จะทำงานจริงได้ยังไง โดยไม่สร้างความขัดแย้งภายในองค์กร
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะนี่คือความท้าทายที่แท้จริง หน้าที่ของ CIAO ที่มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่การดูแลเทคโนโลยี แต่เป็นการเชื่อมโยงทุกภาคส่วนเข้าด้วยกัน ตั้งแต่การวางกลยุทธ์ธรรมาภิบาล จริยธรรมไปจนถึงการเงิน เพื่อให้แน่ใจว่าการลงทุนด้าน เอ ไอ ทั้งหมด สอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ของธุรกิจ CIAO ต้องเป็นเหมือนวาทยกรที่ควบคุมให้เครื่องดนตรีทุกชิ้นในวงออร์เคสตราเล่นไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งตำแหน่งนี้จะยิ่งจำเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะ Gartner คาดการณ์ว่าภายในปี สองพันยี่สิบหก นี้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขององค์กรจะนำ Generative AI มาใช้งานจริงจังแล้ว
โอเค พอมีวาทยากรแล้ว ความอัจฉริยะที่ว่านี้ มันจะไปปรากฏตัวในเครื่องมือที่พนักงานทั่วไปใช้กันทุกวันได้ยังไงบ้างครับ
จุดนี้เราต้องเจาะลึกลงไปที่ระบบหลังบ้านที่สำคัญที่สุดขององค์กรเลย นั่นคือระบบ อี อาร์ พี หรือ Enterprise Resource Planning ค่ะ ระบบ อี อาร์ พี ที่เราคุ้นเคยกันกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่มันเป็นแค่ ระบบบันทึกข้อมูลหรือ System of Record ที่คอยเก็บข้อมูลว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ มันกำลังจะกลายเป็นระบบแห่งความอัจฉริยะ หรือ System of Intelligence ค่ะ
แล้วการเปลี่ยนจากระบบบันทึกข้อมูล ไปเป็นระบบแห่งความอัจฉริยะเนี่ย มันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ เห็นในแหล่งข้อมูลพูดถึงคำว่า แกนหลักที่สะอาดหรือ clean core บ่อยมาก มันคืออะไรครับ
คำว่า clean core เป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ จะลองอธิบายด้วยการเปรียบเทียบง่าย ๆนะคะ ลองจินตนาการว่าระบบ อี อาร์ พี ของบริษัทคุณ คือเครื่องยนต์ของรถยนต์มาตรฐานที่ออกมาจากโรงงาน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา บริษัทต่างๆ ก็ให้ช่างของตัวเองดัดแปลงเครื่องยนต์นี้โดยตรงเลย คือเชื่อมชิ้นส่วนใหม่ ๆ เข้าไปที่ตัวเครื่องเลย เพื่อให้มันทำงานเฉพาะทางบางอย่างได้ มันก็พอใช้ได้นะคะ แต่ตอนนี้คุณอยากจะติดตั้ง supercharger รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งก็คือ เอ ไอ เข้าไป ปรากฏว่ามันติดตั้งไม่ได้ เพราะมีชิ้นส่วนที่คุณดัดแปลงเองเชื่อมติดอยู่เต็มไปหมด
นึกภาพออกเลยครับ
แนวทางแบบ Clean Core ก็คือการที่เรายังคงใช้เครื่องยนต์มาตรฐานจากโรงงาน แต่เวลาจะเพิ่มฟังก์ชันอะไร เราจะทำผ่านช่องเสียบปลั๊กอินที่เป็นทางการแทน ไม่ไปยุ่งกับตัวเครื่องยนต์โดยตรง พอถึงเวลาที่ Supercharger AI ตัวใหม่มาถึง เราก็แค่เสียบมันเข้ากับปลั๊กอินได้เลย
ไม่ต้องรื้อเครื่องยนต์สร้างใหม่ทั้งหมด
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะคือเหตุผลว่าทำไมระบบ อี อาร์ พี ที่ถูกปรับแต่งโค้ดอย่างหนักหน่วงในอดีต ถึงไม่สามารถรองรับการขยายตัวของ AI ได้
เป็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากครับ แล้วพอเรามีระบบที่ฉลาดขึ้น พร้อม Clean Core แล้วหน้าตาการใช้งานสำหรับคนทำงานจริง ๆ มันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
เราจะได้เห็นการมาถึงของสิ่งที่เรียกว่า Interface แบบบทสนทนา หรือ Conversational Interfaces ค่ะ แทนที่ผู้จัดการฝ่ายการเงินต้องคลิกเข้าไปดูแดชบอร์ดที่ซับซ้อน มีกราฟเป็น สิบ สิบ ตัวเพื่อหาสิ่งผิดปกติ เขาสามารถพิมพ์ถามเป็นภาษาคนธรรมดาได้เลย เช่น ช่วยสรุปความเสี่ยงด้านกระแสเงินสดในไตรมาสหน้าให้หน่อย
อ๋อ เหมือนคุยกับคนเลย
ใช่ค่ะ เหมือนที่เราเห็นใน เอส เอ พี Jolt ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย หรือ Copilot คอยสรุปข้อมูลธุรกรรม หรือแจ้งเตือนความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้โดยอัตโนมัติ มันทำให้ข้อมูลเชิงลึกที่เคยเข้าถึงยาก กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนในองค์กรเข้าถึงได้ง่ายขึ้นมาก
การเปลี่ยนแปลงที่ลึกไปถึงโครงสร้างองค์กร บทบาทผู้บริหารและก็ระบบการทำงานขนาดนี้ มันต้องส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อโมเดลธุรกิจ และก็โครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ
แน่นอนค่ะ และจุดที่น่าจะเห็นได้ชัดที่สุดก็คือโมเดลการคิดราคาซอฟต์แวร์ รูปแบบเดิมๆที่เป็น SaaS ที่คิดเงินตามจำนวนผู้ใช้งานหรือ per seat กำลังจะหมดความสำคัญลงอย่างรวดเร็ว
เพราะว่าผู้ใช้งานในอนาคตอาจจะไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับ
ถูกเผงเลยค่ะ เมื่อ AI Agent สามารถทำงานต่างๆ แทนคนได้เป็นร้อยเป็นพันอย่าง การจ่ายเงินตามที่นั่งของพนักงานก็ไม่สมเหตุสมผลอีกต่อไป AlixPartners คาดการณ์ว่ารูปแบบการคิดราคาจะเปลี่ยนไปเป็นแบบตามการใช้งานจริง หรือ usage based หรือล้ำไปกว่านั้นคือตามผลลัพธ์ หรือ outcome based ซึ่งนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะคะ
มันเปลี่ยนเกมไปเลยนะผมว่ามันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนวิธีคิดเงินในใบแจ้งหนี้ แต่มันเป็นการบังคับให้บริษัทซอฟต์แวร์ ต้องเปลี่ยนจากการขายฟีเจอร์ ไปสู่การขายผลลัพธ์ที่การันตีได้ ถ้า AI ของคุณทำงานแล้วไม่เกิดผลลัพธ์ที่วัดผลได้ ก็ไม่มีใครจ่ายเงินให้คุณ มันคือการผลักความรับผิดชอบไปที่ผู้ให้บริการอย่างเต็มที่เลย
ใช่เลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของทั้งอุตสาหกรรมเลยทีเดียว ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้ว AI ทั้งหมดที่ว่ามานี้มันจะไปทำงานอยู่ที่ไหน
นั่นสิครับ ที่ผ่านมาเราจะได้ยินแต่คำว่า cloud first คือย้ายทุกอย่างขึ้นคลาวด์ให้หมด
แต่ดูเหมือนว่ากระแสตอนนี้จะเปลี่ยนไปแล้ว
กระแส Cloud First เริ่มแผ่วลงแล้วค่ะ เพราะองค์กรต่างๆ เริ่มเรียนรู้จากประสบการณ์ว่า การเอาทุกอย่างไปไว้บนคลาวด์สาธารณะหรือ Public Cloud ที่เดียวอาจไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดเสมอไป ทั้งในแง่ของค่าใช้จ่ายที่อาจจะบานปลาย แล้วก็เรื่องความปลอดภัย ตอนนี้องค์กรจึงหันมาใช้กลยุทธ์ที่รอบคอบกว่าที่เรียกว่า Cloud Smart
Cloud Smart ต่างจาก Cloud First ยังไงครับ ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหม
ถ้าเปรียบ Cloud First เหมือนการเอาเงินทั้งหมดไปลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีตัวเดียวที่กำลังมาแรง Cloud Smart ก็เหมือนกับการสร้างพอร์ตการลงทุนที่หลากหลายและสมดุลค่ะ คือเราจะเลือกกระจายภาระงานหรือ workload ไปยังสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่สุด ไม่ว่าจะเป็น private cloud สำหรับข้อมูลที่อ่อนไหวมากๆ public cloud สำหรับงานที่ต้องการความยืดหยุ่นสูง
ครับ
หรือแม้กระทั่ง Edge Computing สำหรับงานที่ต้องการการประมวลผลที่รวดเร็วใกล้ตัวผู้ใช้ โดยพิจารณาจากต้นทุน ประสิทธิภาพ และที่สำคัญคือ อธิปไตยทางข้อมูลหรือ Data Sovereignty
มีคำศัพท์ใหม่โผล่มาอีกแล้ว geopatriation นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้ยิน มันคืออะไรครับ
<laughs> คำนี้ค่อนข้างใหม่จริง ๆ ค่ะ มันคือแนวคิดที่บริษัทต่างๆ เริ่มให้ความสำคัญกับการเลือกใช้ผู้ให้บริการคลาวด์ที่อยู่ในประเทศ หรือภูมิภาคของตัวเอง เพื่อลดความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ ลองคิดดูว่าถ้าข้อมูลสำคัญของบริษัทคุณไปอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ในประเทศที่มีความขัดแย้งทางการเมืองมันจะเสี่ยงแค่ไหน
จริงด้วยครับ
นี่คือการย้ายข้อมูลกลับบ้านแบบความปลอดภัย ซึ่งสวนทางกับกระแส Go Global ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเลยค่ะ
น่าทึ่งมากครับ เหมือนโลกกำลังหมุนกลับไปอีกทาง แต่ในขณะเดียวกัน ความต้องการพลังประมวลผลมหาศาลของ AI ก็ทำให้ความต้องการศูนย์ข้อมูล หรือ Data Center พุ่งสูงขึ้นมาก จนเริ่มมีปัญหาคอขวดเรื่องพลังงานไฟฟ้าแล้วใช่ไหมครับ
เป็นปัญหาใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้การจะสร้าง Data Center แห่งใหม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีเงินหรือมีที่ดินหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะหาไฟฟ้าจากที่ไหนมาป้อนมันได้ นี่กลายเป็นปัจจัยจำกัดการเติบโตที่สำคัญที่สุดไปแล้ว
โห ฟังดูแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทั้งซับซ้อน และเต็มไปด้วยความท้าทาย แล้วบริษัทที่ไม่สามารถปรับตัวตามกระแสเหล่านี้ได้ทันล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา
เราจะได้เห็นการควบรวมและซื้อกิจการหรือ เอ็ม แอนด์ เอ เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ AlixPartners คาดว่าจะเพิ่มขึ้นถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า โดยเฉพาะในกลุ่มบริษัทซอฟต์แวร์ขนาดกลางที่ปรับตัวไม่ทัน พวกเขาจะถูกบีบจาก สอง ทาง คือจากบริษัท AI Native รุ่นใหม่ที่คล่องตัวกว่า และจากบริษัทยักษ์ใหญ่หรือ Hyperscalers ที่มีทรัพยากรมหาศาล
เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาปรับตัวเพื่ออยู่รอดอย่างแท้จริงเลยนะครับสำหรับหลาย ๆ บริษัท ฟังดูแล้วมีบริษัทซอฟต์แวร์ขนาดกลางที่เคยแข็งแกร่งจำนวนไม่น้อยเลย ที่กำลังเหงื่อตกอยู่ในตอนนี้
เป็นช่วงเวลาที่น่าหวาดหวั่นสำหรับหลายคน แต่ก็เป็นโอกาสมหาศาลสำหรับคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงค่ะ
ทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มันตอกย้ำภาพที่ว่าปี ยี่สิบหก คือปีที่ AI ต้องโตเป็นผู้ใหญ่จริง ๆ นะครับ จากเด็กวัยรุ่นที่เต็มไปด้วยความฝัน กลายมาเป็นผู้ใหญ่ที่ต้องมีความรับผิดชอบ ถูกกำกับดูแล ต้องมีหน้าที่การงานที่ชัดเจนในองค์กร และต้องปรับตัวเข้ากับโลกเศรษฐกิจใหม่ที่ตัวเองเป็นคนสร้างขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ แล้วบทสรุปที่สำคัญที่สุดก็คือ ผู้ชนะในปี สองพันยี่สิบหก และปีต่อๆไปจะไม่ใช่บริษัทที่มี AI มากที่สุด แต่จะเป็นบริษัทที่มี AI ที่ถูกกำกับดูแลอย่างดีที่สุด มีความเป็นอิสระที่สุด และขับเคลื่อนด้วยผลลัพธ์มากที่สุด ความท้าทายได้เปลี่ยนจากเรื่องขีดความสามารถทางเทคโนโลยีไปสู่ความชัดเจนในเชิงกลยุทธ์และความไว้วางใจในระดับองค์กรอย่างสมบูรณ์แล้วค่ะ
ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ มีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจจาก Gartner ที่อยากจะทิ้งท้ายไว้เป็นคำถามให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ ในขณะที่ AI กำลังจะเข้ามาทำงานด้านการคิดวิเคราะห์ที่เป็นกิจวัตรต่างๆ แทนมนุษย์ได้ดีขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ Gartner ได้คาดการณ์ถึงความเสี่ยงที่น่ากังวลว่า ทักษะการคิดเชิงวิพากษ์หรือ critical thinking skills ของบุคลากรอาจจะค่อยๆ ถดถอยลง สิ่งนี้ได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้สำหรับอนาคตว่า ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยระบบอัตโนมัติมากขึ้นทุกวัน องค์กรจะส่งเสริมและให้คุณค่ากับทักษะที่เป็นเอกลักษณ์ของมนุษย์อย่างแท้จริงได้ยังไง อย่างเช่น การตัดสินใจอย่างอิสระ ความคิดสร้างสรรค์ และการมองการไกลเชิงกลยุทธ์ เพื่อไม่ให้เรากลายเป็นเพียงผู้ตามที่รอรับคำสั่งจาก AI เพียงอย่างเดียว